ทำดีหรือร้ายกับคนคนเดียวกัน ได้ผลเหมือนกันเสมอไปไหม ถาม ทราบว่าถ้าทำร้ายคนดีกับคนชั่ว ผลจะไม่เท่ากัน แต่สงสัยว่าถ้าเป็นคนคนเดียวกัน จะขึ้นอยู่กับวันด้วยไหม เช่นตัวเองก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ยังไม่ได้ดิบดีคงเส้นคงวาอะไร เลยสงสัยว่าตอนคนมาโกรธเรา มาว่าเรา หรือทำร้ายจิตใจเราอยู่เรื่อยๆ ผลจะเหมือนกันหรือเปล่า เพราะบางวันตัวเองก็อารมณ์ดี มีใจเป็นบุญเป็นกุศล แต่อีกวันอาจใจร้าย มีใจเป็นบาปเป็นอกุศล พอๆกับเขา ตอบ เป็นอย่างที่คุณเข้าใจครับ วันไหนใจคุณเป็นกุศล มีความคิดเสียสละด้วยใจบริสุทธิ์ หรือมีความตั้งใจรักษาศีลให้สะอาด วันนั้นใครทำร้ายคุณ เขาจะได้รับผลสะท้อนแรงกว่าทำร้ายคุณในวันที่คุณมีความคิดตระหนี่ถี่เหนียว หรือมีความตั้งใจเอาเข้าตัวโดยไม่สนว่าจะต้องฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดกาเม โกหก หรือเมายาปานใด บุญกุศลนั้นเปรียบเสมือนปราการป้องกันตัว วันไหนจิตดีมีบุญมาก ก็เท่ากับได้ปราการแข็งแรง ใครวิ่งมาชน เขาก็เจ็บหนักเอง แต่วันไหนจิตไม่ดีมีบาปเปื้อน ก็เท่ากับกั้นด้วยรั้วผุ วิ่งชนแล้วเจ็บแค่นิดหน่อยเท่านั้น สรุปว่าจิตของผู้ถูกกระทำนั้นมีความเป็นตัวขยายผลได้จริง แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีการซอยแบ่งแยกย่อยอีกมาก เช่นถ้าหากคุณทำทานเป็นปกติ จนมีทานจิตแก่กล้า หรือทรงศีลสม่ำเสมอแรมปีจนแก่รอบ ก็จะเปรียบเหมือนดวงไฟขนาดใหญ่ที่ส่องสว่างคงที่ ถึงแม้หรี่ลงบ้างเป็นบางวัน โดยวิสัยของคนยังถูกกิเลสรุมเร้า อย่างนั้นถ้าใครมาร้าย ก็จะได้ความร้อนแรงตอบกลับไปเกือบเต็มๆพิกัดเช่นกัน พลังและความแรงของจิตที่สั่งสมบุญมามากๆนั้น บันดาลผลหลายๆอย่างได้วิจิตรพิสดารเกินกว่าจะคาดคิด โดยเฉพาะถ้าสั่งสมกองบุญประเภทให้ทานไม่เลือกหน้า และรักษาศีลยิ่งชีวิต รวมทั้งความมีกตัญญูรู้คุณ หากประชุมพร้อมกันในตัวผู้ใด บุญญาธิการในผู้นั้นจะมีพลังอัดหรือแรงดีดสะท้อนกลับที่รวดเร็วและรุนแรง ถึงแม้วันใดท่านจิตตก คิดผิดทำพลาดอะไรไปบ้าง พลังอัดและแรงดีสะท้อนกลับก็อาจไม่ลดน้อยถอยลงเท่าใดนัก ผู้มีอายุที่สร้างทำแต่คุณงามความดีมาตลอดชีวิต จึงเป็นผู้ที่สมควรให้ความเกรงใจ เพราะกำแพงกุศลของพวกท่านจะแข็งแรงแน่นหนามาก แค่คิดปีนป่ายลูบคลำเล่นด้วยความไม่เคารพ ก็มีผลให้จิตคุณหม่นหมองได้มากแล้ว เมื่อพบผู้ควรเคารพ ก็ลองสังเกตเถอะครับ หากคุณมีจิตสัมผัสที่ละเอียดอ่อน และไม่มีบาปหนาบดบังใจ ก็อาจรับรู้ได้ว่า เพียงคิดอกุศลต่อผู้ทรงคุณ จะเหมือนมีนามธรรมบางชนิด ดีดกลับมาให้รู้สึกผวาได้จริงๆ คนปกตินั้นโดยมากครึ่งดีครึ่งร้าย เอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใครจะมีกำแพงศักดิ์สิทธิ์ให้สัมผัสกันง่ายนัก แม้เมื่ออายุมากขึ้น ก็ไม่ทำให้คนนอกบ้านเห็นแล้วเลื่อมใสเคารพยำเกรงสักเท่าใด ผู้ปรารถนาจะได้เกราะกันภัยไว้คุ้มครองตนทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จึงควรหมั่นสะสมบุญตั้งแต่เนิ่นๆ ยิ่งอายุมากขึ้น คุณก็จะยิ่งรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในภายใน ต่อให้กายกำลังจะถูกพิฆาต เช่นฆ่าให้อาสัน ก็จะไม่ตระหนกอกสั่น เพราะคุณจะรู้สึกว่า เขาทำร้ายได้แค่ภายนอก แต่ภายในอันเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขแห่งสวงสวรรค์นั้น ไม่อาจถูกกระทบให้แตกหักลงโดยง่าย นอกจากปัจจัยที่ตัวคุณซึ่งเป็นผู้ถูกทำร้ายแล้ว ปัจจัยสำคัญกว่านั้น น่าจะได้แก่วิธีที่เขาคิดทำร้ายคุณ พูดง่ายๆว่าตัวเขาเองนั่นแหละ คือส่วนสำคัญในการตัดสินว่าทำร้ายคุณแล้วได้บาปติดตัวไปมากน้อยเพียงใด หากเขาทำร้ายคุณแบบขาดเหตุผล ผลจะมาก วิบากจะมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย คล้ายฝันร้ายที่จู่ๆก็เกิดขึ้นปุบปับแบบไม่ให้ตั้งตัวคาดไม่ถึง หากเขาทำร้ายคุณโดยมีน้ำหนักเจตนามุ่งร้ายรุนแรง ปราศจากเมตตายั้งคิด ผลจะมาก วิบากจะมาถึงตัวแบบไม่ปราณีปราศัย ชนิดที่ทำให้รู้สึกราวกับโดนคนจิตใจเหี้ยมโหด ย่ำยีอย่างไร้ความปราณี หากเขาทำร้ายคุณด้วยจิตคิดอาฆาต ทำทีเดียวไม่หนำใจอยากทำอีก ผลจะมาก วิบากจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกยืดเยื้อยาวนาน แม้เหน็ดหน่ายรู้สึกหดหู่เพียงใด ก็ยังไม่เห็นแววว่าจะจบสิ้นลงใกล้ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณแผ่เมตตาก็แล้ว ให้อภัยก็แล้ว เขายังสะใจ คิดกระทำย่ำยีต่อ โดยถือความพอใจที่มีอำนาจยิ่งใหญ่เหนือคุณ สำคัญไปว่าคุณหงอ คุณไม่สู้ คุณอ่อนแอ อย่างนี้ยิ่งไปกันใหญ่ครับ เวลาที่วิบากกรรมเผล็ดผล เขาจะอยู่ในสภาพคล้ายคนถูกอุดปากอุดจมูก หายใจไม่ออก ทรมานทรกรรมเกินบรรยาย ยังมีวิธีคิดทำร้ายหลากหลายพิสดารต่างๆกันเหลือคณานับ เอาเป็นสรุปว่า จิตตั้งไว้ด้วยอาการประทุษร้ายอย่างไร ก็ย่อมสะท้อนกลับมาให้ผลในทำนองนั้นๆ พูดถึงฝั่งเขา คราวนี้มาพูดถึงฝั่งเราบ้าง ขอให้ลองคิดด้วยว่า คุณถูกทำร้ายทุกวี่ทุกวัน นั่นหมายถึงตัวคุณเองกำลังเสวยวิบากกรรมบางอย่างอยู่ด้วย หาไม่แล้วจะไม่โดนผัสสะขาประจำมากระทบกระทั่งให้เจ็บตัว หรือระคายใจเสมอๆได้เลย โลกนี้ไม่มีความบังเอิญ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มองว่าสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้นั้น เป็นหลักฐานว่าผลกรรมมีจริง คุณเสวยทุกข์อย่างไร ก็ขอให้ตั้งใจว่าจะไม่ทำให้คนอื่นเกิดทุกข์ชนิดเดียวกันนั้นอย่างเด็ดขาด รวมทั้งยอมรับโทษโดยดุษฎี ไม่มีความคิดผูกเวร ไม่มีใจพยาบาทมาดร้ายต่อไป แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น อาจไม่ทันตาเห็น แต่ข้ามเดือนข้ามปี คุณจะเห็นโทษทันเบาบางลงเอง อยากฝากไว้ว่า อย่าทำร้ายใครเลยเป็นดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายด้วยกาย วาจา หรือแม้ด้วยใจคิด เพราะใจคิดนั่นแหละ ปฐมเหตุแห่งการทำดีทำร้ายทั้งปวงครับ